วิหารพระมงคลบพิตร พระมงคลบพิตร ถึงแล้วโอ้ติดกันเลย <laughs> บริเวณนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ครับพอจอดรถปั๊บเราก็จะไป มีที่จอดรถนะครับแล้วก็ ปกติบริเวณนี้จะขายของ ตอนนี้ก็ไม่ให้ขายของครับ วิหารพระมงคลบพิตรอยู่ด้านหน้าไม่ใช่วัดนะครับ พระใหญ่ไปดูกันเลยครับไปไหว้ พระ โอ้เสือยัน หยุดให้ทานเท่ากับหยุดการขอทานสำคัญมากประโยคนี้สำคัญมาก ไม่มีตลาดบางโบราณนะครับ แต่เราจะเดินทางซ้ายนะครับลอตเตอรี่ขายนะครับลอตเตอรี่ขาย ใหญ่มาก ไปไหว้พระกันพระใหญ่ ใหญ่มากครับพระใหญ่มากก็นั่งสมาธิ อันนี้ก็จะ มาดูพระวิหาร Don't go up this ทางหน้าครับ ถึงแล้วนะครับ ก็เป็นพระวิหารอย่างเดียวไม่ใช่วัดนะครับ เคยมาบ่อยครับตั้งแต่หนุ่มๆ ครับ ไปกับ ปล่อยสัตว์น้ำ นี่ข้างหน้าเป็นพระ เจดีย์สันเพชรนะครับ นี่ครับไหว้พระใหญ่ ธนาคารด้วย ไปจุด ATM ครับ ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับ ก็ เดี๋ยวเรามาชมพระ เจดีย์อะไรนะ พระศรีวัดพระศรีสันเพชรชาวต่างชาติมากันเต็มเลยครับ ประวัติพระมงคลบพิตรนะครับ เป็นพระรูปโบราณที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของไทยหน้าตักกว้าง 9 เมตร 55 เซนสูง 12 เมตร 45 เซน ทิศตะวันออก ในพระวิหารของวิหารสันนิษฐานว่า เป็นทางทิศตะวันตกนะครับ 1991 ถึง 2149 สร้างมณฑปครอบ 2236 2429 ในพระเดชพระเจ้าเสืออัศนีบาทผาถึงฟ้าผ่ายอดมงคลหัก ต้องสร้างใหม่ไปพระเจ้าโกศ2285ถึง2286สมัยอยุธยานะครับ อาหารถูกเผา พระบุรีหัก บูรณะซ่อมแซม22499อ๋อสมัยรัชกาลที่9นี้เองซ่อมแซม ครับ242533พระสังฆราชนะก็มา และพระนางเจ้าสิริกิติ์ หาทบทุนบูรณะสังขรณ์ ประมาณนี้ครับสร้างสมัยอยุธยา นะครับ อ่านประวัติให้ฟังแล้วนะครับนี่ พระครับ ต้องถอดหมวกคนไทยนะครับ คนจีนไอ้คนญี่ปุ่นครับ ผมก็ตั้งผิดไว้เนี่ย ครับนู่น ไปดูกันเลยครับ ต้องถอดรองเท้า รองเท้าที่เวลาแข่งใส่ถุงมือไปด้วยแล้วนำมาถุงเติมอ๋อ มีถุงให้ มีถุงมือครับ บันไดก็ประมาณนี้ นะครับปิดทองตามความเชื่อศาสนาพุทธนะครับ อ๋อเจ้าช้างเผือกตรงเจ้าจักรพรรดิด้วยนะหินอ่อน ไม่ไหวพระความเชื่อ ปิดทองนะครับพุทธรูป นี่ครับของจริงครับ โอ้ความว่าปิดทอง ร้อนครับ ในช่วงบูรณะ นี่ในข้าง โอ้ปิด นู่นครับบูรณะ อันนี้มา เสี่ยงเซยมซี นี่ครับ บูรณะอยู่ครับบูรณะนะครับปิดทองทำอะไรให้มันดูสวยงาม ไม่ออกนะ ครับ นี่จะเจดีย์ ช่อฟ้า ต้องทำบุญนะครับ ภาพสมัยเก่าๆนี่เก่าๆจริงๆครับ เปื่อยๆในสมัย พระนครศรีอยุธยา รัชกาลที่5ครับ รัชกาลที่5สร้างมณฑป นี่ เวทีพระมงคลบพิตรยา โอ้ เก่ามาสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ บูรณะครับวันนี้ไม่ได้ดู ไหว้พระครับ การบูรณะสมัย ราชการนะครับ ปัจจุบัน เสียงพระ บูรณะอยู่นะครับ โอเคครับ วิหารพระมงคลบพิตรวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม68ครับสวัสดีครับ